กราบสวัสดีมิตรรักพรุยกราบสวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้เรามาอยู่กันกับการเคลียร์เกมนะครับเกมเก่าๆที่โหลดไว้สักพักแล้วแล้วก็ไม่ได้เล่นซะดีแล้วก็คลิปนี้ไม่ได้มารีวิวเกมนะแค่มาทดลองตัวละครนะฮะซึ่งผมลองเอาตัว Life ทู ดี มาเล่นนะฮะเล่นได้มันใช้สร้างตัวละครได้ สี่สิบสาม วันนะก็เลยลองสร้างตัวละครนะฮะแล้วก็ทดลองออกมาเล่นดูในคลิปนี้นะครับโอเคมาเริ่มกันเลยโอเคนะฮะวันนี้เราจะมาเล่นเกม Cat Link กันนะฮะเป็นเกมโมบายมือถือนะ อืมสีน่ารักสดใสพุงพิงมากเข้ากับหน้าตาผมสุดๆเลยนะฮะผมเล่นมานิดหน่อยละหรือเปล่าหรือมีคนมาเล่นวะทำไมเรารู้สึกว่าเราจำไม่ได้ว่าเราเคยเล่นลิงก์ใช่ไหม อ๋ออ่าแล้วก็วิ่งไปชน โอเค เออแล้วพอเราเอาสีไหนลิงก์ชนไปมันก็จะเป็นพลังขึ้นมาให้ข้างล่างโอเค เก็ต ทำไมกรูถึงเล่นเกมอะไรที่มันมุ้งมิ้งได้ขนาดนี้ครับอ้าวชิบหายกำลังจะตาย แล้วไอตัวแมวนี้มัน เหมือนเข้าได้กับทุกสีใช่ไหม อ่าแล้วก็เป็นขีดไป ขีดก็คือ เนี่ยเป็นขีดบวกก็คือมันก็จะทำลายเป็นแถวโอเค แต่เหมือนกำลังจะตายแล้วเว้ย ฮัลโหล เกมน่ารักมุ้งมิ้ง ใช้ skill เป่าไป เกมจะน่ารักไปไหน แล้วก็อีกคนเล่นก็ หน้าตาเข้ากัน เป็นปีเป็นขุย ใครมันเลือกเกมมาให้กูเล่นวะเนี่ยฮะ ดูหน้าตากูด้วยไหม แมวแดง ชี้หายแล้ว <laughs> ชี้หายแล้วเออไม่ตาย เยี่ยมยุทธ ทำอะไรกัน ผมก็ว่าทำไมมันเงียบๆเริ่มเปิดเสียง เออ ลืมเปิดเสียง อ่าจะตายอีกแล้ว น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินได้อยู่ เชี่ย แข็ง อันนี้คือแข็งเหรอ น้ำแข็งมา เอาว่ะ มา อืม ได้ตาเดียว ที่เหลืออิดอื้อเลย ชิ ดาวคืออะไรอ่ะ อ๋อ เหมือนเป็นสีทุกสี ใช่ไหม โอ้ พิษ ทำอะไรไม่ได้ ดีงาม ดับแน่นอน อืม ดึม ฮะ เกมอะไรเนี่ย มีแต่เกมน่ารัก มีแต่เกมน่ารัก เอาเกมน่ารักมาให้ มาให้เขาเล่น ขอบคุณมาก นี่เกม เลี้ยงมังกรใช่ไหม แล้วก็เอามังกรมาสู้กัน เป็นโปเกมอน หน้าตาเหมือนรูปปั้นอียิปต์โบราณ วางไว้ไหน วางไว้เนี่ย นักฝึกมังกรทุกคน ทำความคุ้นเคยกับคอลเลกชันมังกรของตัวเอง เมื่อเก็บได้ครบคอลเลกชัน เจ้าจะได้รับรางวัลขั้นสุดยอด สะสมครบให้ไปเลย แล้วไงเหลืออีกตัวหนึ่งไม่ครบ อืม จีบกันต่อไป เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์ หลังจากได้ร่วม เกมมังกร นักฝึกมังกรคนนี้ได้พบว่ามังกรควัน มีกลิ่นเหมือนกองไฟ แล้วก็ต้องเอาเสื้อไปซักอีกตัว นั่นนะ ตกลง อย่าลืม quest ประจำวัน ไม่ดูได้ไหมวิดีโอ มีมังกรสาม สี่ มีมังกรเลเวลสี่สามตัว นี่ให้อาหาร อ๋อ ต้องเหวี่ยงให้ด้วย แดกไปหนู โอ้ยเกมมันช่างน่ารักมุ้งมิ้ง ยังขาดอาหารอีกห้าหน่วย ฟาร์ม ฟาร์มมังกรเลเวลสี่สามตัว ฟาร์มเลเวลหนึ่ง อัพป่ะ มีตังค์ไม่พอ สามสิบวิเข้ามา ทะเลเกาะสีครามสวยสดงดงามอะไรก็ไม่รู้ ธาตุลมชนะทางดินดินชนะ น้องงูตีน้องแหนมมันอื้อ เป็นไงล่ะเจ็บใช่ไหม น่าลดไปครึ่งหลอด พลังโจมตีแรงธาตุลมป้องกัน โอ้โห ไป ลุมมันหนูลุมมา หลุด หลุดเลด หลุดเลดโอ้ย อ๋อมันมีบอกด้วยว่า ทางขวานะฮะ มีบอกด้วยว่าจะเหลือพลังประมาณเท่าไหร่ อืม เอาไฟโจมตีไฟจะได้อะไร เหมือนจะลมจะได้มากกว่าเออ เข้าไปหนู เอ็งเป็นมังกรหรือเอ็งเป็นผึ้งเนี่ย มังกรผึ้ง มังกรที่พึ่งไม่ได้ ในที่สุดเราก็ได้พบกันจนได้นะแม่สาวมังกรข้าคือโอลาฟ จอมเหม็นชึ่ง นี่มัน Ten the Dragon ใช่ไหมอืมหนัง แอนิเมชันนะฮะ Ten the Dragon เหมือนมันจะบ่งบอกว่าถ้าเป็นรูปโจมตีจะตีได้แรงขึ้นใช่ไหม อืม ถ้าเป็นป้องกันก็คือโจมตีได้เบาลง มา โทสะมังกรเป็นโจมตีพิเศษลงพลัง พลังที่ต้องชาร์จด้วยการโจมตี perfect ดูที่มุมซ้ายล่างเลย อืมว่าไงกดใช้ ปัดนิ้วผ่านคู่ต่อสู้เร็วๆก็ อะไรอะค่ะ gameplay สุดยอด นึกว่าเล่นเกมสิบแปดบวกอยู่ มีการลุดขึ้นลุดลงเร็วๆ อ่าไฟตีลม มา เฮ้ยเออ ตายเสีย เจ้าตัวเหม็นชึ่ง อ้าว พลาด อย่างเงี้ยคือตีได้น้อยอย่างนี้คือตีได้เยอะ ถ้าไม่มีอะไรก็คือตีได้ปกติ เร่งความเร็ว ต้องเร่งความเร็ว แต่สองครั้งเป็นคูณสี่ แต่อีกครั้งเพื่อสลับมาเป็นความเร็วปกติ ตรงนี้นะทางขวา โอ้โหโคตรเร็ว แล้วตอนยิงเกตนี้ ไม่กระจุยหรอเว้ย อืม ยิงเกตปกติ แต่แอนิเมชันเร็วขึ้น แสดงว่า มังกร high speed ฮัลโหล perfect ตลอดเลยนะเนี่ย ตอนนี้เอาใช้ ใช้ ใช้ ใช้ไม่ทันแล้วมั้ง ลูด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  บ้าใหญ่ บ้าไปใหญ่แล้ว เอ้ย เสียงผิดเสียง บ้าไปใหญ่แล้ว ข้าอ่อนแอ ข้าอ่อนคอให้เจ้า แล้วนี่คือผลตอบแทนที่ข้าได้รับงั้นเหรอ ข้าจะไม่มีทางพิสูจน์ให้พี่ชายของข้าได้เห็นเลยว่าข้าเป็นอะไรที่มากกว่าคนขายน้ำหอม ถ้าเจ้าเอายังเอาชนะข้าต่อไปได้เรื่อยๆแบบนี้ เฮ้อ งั้นก็ต้องระวังตัวให้ดีแล้วกัน เรา กำลังจะถล่มกากอยยักษ์น่ากลัวนั่นแล้ว ดอกเตอร์ฮอกวินต้องอยู่ข้างในแน่ๆ เหลือมังกรตัวเดียว ช่างมันเถอะ มังกรรีคืนไหม เลเวลสี่ เลเวลสอง อ่ะ มังกรรีคืนมานะฮะ ไอ้ตัวที่ตายไปตะกี้ สรุปว่าเจ้า สรุปว่าเจ้าเจอ แหลมกากอยสุดเจ๋งของพวกเราแล้วใช่ไหม ช่วยไปแล้วมันได้อะไร ขึ้นมา โอ้ ทีเดียวตาย ถ้าเจ้าอยากรู้ความแข็งแกร่งความอ่อนแอของท่านทำไง ก็แตะที่ข้อมือขวาบนเลย อืม แต่เมื่อกี้เราดูอีนี่มันเลเวลสองเองนะเนี่ย พลังเก้าร้อย น่าจะโจมตีสองร้อยป่ะ พ่นทีเดียวตาย เกือบตาย มีงานตายอย่างงานเนี้ย พลังสามร้อย ทำไมเลเวลสี่ ถึงพลังน้อยกว่าเลเวลสอง โอ้โห เละหนูเละ เออ ฮัชโช มังกรไอ มังกรจาม แทบไม่ลดอ่ะ ฮัชโชย ใช้ ใช้ ใช้ได้แล้ว พลังทำให้ตายสิบแปดบวก นางลุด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  อ๋อนี่เหรอ ฮอกวิน ให้ข้าช่วยดูแลมังกรของเจ้าในระหว่างที่มังกรของเจ้าไม่อยู่และข้าจะคอยแจ้งข่าวล่าสุดจากกาโกแลนเยียให้เจ้าด้วย เจ้าต้องการเปิดแจ้งไหม ไม่ ไม่โว้ย เลิก <laughs> เคลียร์ไปได้สองเกม จบแค่นี้ดีกว่า เฮ้อ เหนื่อย ไปละ ไม่ปิดคลิปด้วย